สวัสดีครับ วันนี้พูดถึงแชมพูนะครับ แชมพูสระผม CSK นะครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นแชมพูสมุนไพรที่ขึ้นรูปจากสมุนไพรล้วนๆนะครับ ลักษณะในเวลาที่เราสระผมนะครับ ฟองไม่มีนะครับ หรือหรือถ้ามีก็จะน้อยมากนะครับ เนื้อจะเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อนี่ครับ สมุนไพรล้วนๆนะครับ เนี่ยนี่คือสมุนไพรล้วนๆนะไอสารชะล้างไขมันหรือสารลดแรงตึงผิว จะไม่มีนะครับจะเป็นแชมพูเพื่อสุขภาพนะฮะสำหรับคนที่แพ้สารล้างไขมันนะฮะอ่ากลุ่มคนที่มีอาการแพ้สารชะล้างไขมันเนี่ยจะยกตัวอย่างเช่นหนึ่งผมงอกไวนะครับสอง อ่าเรื่องที่เป็นเชื้อราเป็นรังแคไม่ไม่หายขาดสักทีนะครับสามผมหลุดร่วงมากเกินปกตินะฮะเส้นผมขาดหลุดร่วงได้ง่ายนะเส้นผมไม่แข็งแรงนะครับ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทันทีเลยนะครับเปลี่ยนมาใช้ CSK ปัญหาเส้นเรื่องเส้นผมของท่านจะหายไปแต่ถ้าสระเอาสนุกแบบมีฟองไม่ใช่แบบ CSK นะครับเพราะนี่เป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสมุนไพรสูงนะครับปริมาณสูงมากทำให้การที่เราสระเนี่ยมันจะไม่มีเคมีที่มารบกวนผิวหนังศีรษะเรานะครับทำให้หนังศีรษะเราเนี่ยสะอาดสดชื่นนะฮะแล้วก็ผิวหนังเราเนี่ยถูกล้างด้วยความเป็นด่างอ่อนๆนะครับจาก สมุนไพรของไทยเรานะครับที่รวมกันหลากหลายชนิดแล้วก็ยังบำรุงรากผมและเส้นผมนะฮะอาจจะหลายท่านอาจจะไม่เคยชินในการสระที่แบบสมุนไพรที่ไม่มีฟองอยากให้ท่านย้อนกลับไปสักอ่ะนานไปสักร้อยปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยสินค้าที่ใช้ในท้องตลาดจะไม่มีฟองนะครับสารที่มีฟองเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นมานะครับมันก็ทำให้ปัจจุบันเนี้ยทำให้คนแพ้ แพ้สารที่เป็นฟองเนี่ย เยอะมากละแล้วก็สารล้างไขมันนะครับวันนี้เราเอาธรรมชาติเนี่ยมาชะล้างนะครับเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ เส้นผมและหนังศีรษะของเรานะครับก็จะเป็นกลุ่มเชื้อรารังแคชนตุนะครับหรือแม้กระทั่ง อะไร สะเก็ดเงินโอเค นะครับชัดเจนนะครับดังนั้นทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมเนี่ย รีบใช้ด่วนเลยนะครับ นะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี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 มากๆใช้เลยนะครับ CSK แชมพู เพื่อสุขภาพของเส้นผมและหนังศีรษะนะครับอย่างถาวรขอบคุณครับ